ขอร้องได้ไหมทำให้ฉันนั้นมีผู้ติดตาม ขอร้องได้ไหมกด sub ให้ฉันที อยากจะขอบคุณที่ทำให้ฉันมาถึงจุดนี้ กล่าวคำว่าขอโทษที่ไม่ลงคลิปปันปันนั้นเป็นผู้ที่กล้าหาญผู้ที่จิตใจไม่มีกลับตัว ทั้งตีเตะทั้งเตะบอลทั้งผจญภัยเจอมาหมดแล้ว และตอนนี้มันเหลือไม่กี่หนทางที่ทำให้ฉันนั้นหนึ่งพันสักเพียงนิดเดียวเท่านั้น และฉันตอนนี้ไม่มีหนทางที่ฉันจะฝ่าไปไม่ว่าจะมืดมนสักเท่าไหร่ก็จะก้าวออกไป จะอยากเห็นฉันมีความสุขไม่มีความทุกข์มีแต่ความรู้สึกดีคำว่าถอยมันจะสู้สู้ไปให้ถึงวันสุดท้ายในชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีกว่าแล้ว ฉันขอร้องได้ไหม ทุกคนช่วยส่งกำลังใจมาให้ฉันหน่อยได้ไหม ไม่มีคำว่าถอย ยามเมื่อคืนที่ฉันต้องอัดคลิป หรือกลางวันที่ฉันต้องตั้งใจเรียนล้วนเป็นแนวทางในชีวิตฉัน เราจะสู้ไปด้วยกันนะทุกคน ขอบคุณที่กดติดตาม
โอ้ hello สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านอยู่อยู่ ผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองนะปันในเกม miniworld กันนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสอนวงจรไฟฟ้าให้มันเสร็จนะ โอเค อย่างแรกเนี่ย ต้องจากแขนหุ่นยนต์สองอันนี้กันเลย อันนี้นะเอาไว้ผลักบล็อกดึงบล็อกนะครับ วางบล็อกไว้ข้างหน้า นี่ อ่าอ่าเออบล็อกนี้ผลักไม่ได้ลืม <laughs> อ่าเอาบล็อกปกตินะ นี่อ่านี่ผลักดึงได้นะครับเห็นไหม นี่นี่นี่ ส่วนไอ้แขนหุ่นยนต์ธรรมดานี่เราก็มันมันมันผลักได้อย่างเดียวนะ อันนี้ดึงไม่ได้ อ่ะเอาลืมไปต้องต้องจี้ตูดแบบ เอ่อ อันนี้ อันนี้ อ่ะ นี่ อันนี้ผลักได้อย่างเดียวนะ มันดึงไม่ได้ โอเค สองนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเลย อุปกรณ์ขว้าง อันนี้ก็ คล้ายๆกัน วาง วางไว้ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ดิ แล้วมันใช้งานยังไงก่อน ต้องจีตูดมันไหม อ๋อนี่ไง อ่า เหมือนจะต้องวางบล็อกไว้ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ อ่า จริงด้วย โอ้โห ดู ไปสักไกลเลย อุ้ย แถมขว้างคว้างอยู่บนอากาศด้วย ขว้างคะเอ้ย ขว้าง ข้างแล้วมันค้างอยู่บนอากาศ ถ้าเกิดว่าผมต่อบล็อกสูงๆมันจะขว้างได้ไหม ลองดูสิ เอามา ตอนนี้ เออ ไป อู้ ได้ทีละอัน เหมือนได้ได้ไม่ใช่ได้แค่อันเดียว โอ้ เราไปต่อด้วยนะ สุดยอด ไปต่อเลย อุ้ยฝนแรงแล้ว ต่อไปเป็นสปริงทั้งสองอันนี้คุณน่าจะรู้อยู่แล้วครับ ใส่จีตูด ใช้ใช้เครื่อง อันนี้ผมผมไม่ต้องอธิบายนะ ใช้เอ่อเครื่องใช้ ใช้เอ่อเครื่องจีตูดเป๊ะ เด้ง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 แค่นี้จบนะ ไปต่อ ต่อไปเนี่ยเอ่อบล็อกสไลด์แล้วกันเนาะบล็อกสไลด์เครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเนี่ยไอ้พวกนี้ทำไงไม่รู้นะครับเราเล่นเราเล่น เอ่ออย่างแรกนะ ก็วาง เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว อ๋ออ๋อผิดครับโทษ เอ่ออันนี้อันนี้นะครับ อันนี้บล็อกสไลด์ ก็ตามนี้เลยนะครับ อย่างแรกก็ เอาบล็อกสไลด์วางอันนี้นะครับ ประมาณสักสี่ห้าช่องก็ได้ให้มันเดินไปได้หน่อย แล้วก็วางเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบตรงนี้ ไม่ ต้องเป็นบวกลบ เอ้ยบวกลบ ไม่ใช่ ถ้างั้นเป็นลบ บวกก็ไม่ใช่ ถ้างั้นเป็นลบกับบวก เอ้ย บวกบวกทุยลบ ก็ไม่ใช่ แสดงว่าต้องใช้ไอ้นี่ก่อนนะ สวิตช์ กับไอ้เจ้านี่ เอ่อ อยู่ไหนเนี่ย ผมไม่รู้ ผมไม่รู้กฎเกณฑ์การทำงานของมันนะดิ ผมเลยไม่รู้มันทำยังไง เปิดสวิตช์ได้ไหม ก็ไม่ได้ แต่ก่อนมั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 นเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ เอาเครื่องนี้จีตูดจะไม่ได้ แล้วสรุปมันทำยังไงนะ เพราะว่าแปลกๆแล้วนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ง่ายได้แล้ว อันนี้บล็อกสไลด์นะครับ บวกบวกอะเออเนี่ยเห็นไหม มันจะกลับได้นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันไปก็ เออ ตามนี้ได้เลยนะ เอาละ โอเคนะครับ โอเคนะครับ มาต่อเลย เอาละจังหวะ ก็มาต่อกันที่ไอ้บล็อกนี้นะ บล็อกนี้ มันจะเป็นประจุบวกประจุลบนะครับ แล้วมันทำยังไงล่ะนะ ประจุบวกประจุลบ ต้องใช้แม่เหล็กหรือเปล่าอ่ะ แล้วแม่เหล็กมันเอายังไงอ่ะ ใช้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไอ้บล็อกนี่มันทำยังไง อัลกอริทึมเหรอ สามารถเอาสัญญาณพลังงานดาวที่ปลาย input หลังกับสัญญาณพลังงานดาวที่ input ปลาย input ปลายด้านซ้ายขวามาบวกและลบกัน เฮ้อเอาใหม่นะ สามารถเอาสัญญาณพลังงานดาวที่ input ปลายหลังกับสัญญาณพลังงานพลังงานดาวที่ input ปลายด้านซ้ายและขวาทำการบวกลบกัน แล้ว output หลังจากวางไว้แล้วใช้อีกครั้งสลับโหมดการบวกและลบ คือคุณเข้าใจไหม แต่ผมไม่เข้าใจนะ แล้วบวกกับลบนี่มันทำอะไรอ่ะ มันเชื่อมต่อกันยังไงอ่ะ เอาไปจี้ตูดกันแบบนี้อ่ะ หรือว่าไง อ่ะ บวกลบอ่ะ บวกลบ แล้วมันทำงานยังไงอ่ะ เอ่อ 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 บวกลบอ่ะ บวกลบอ่ะ แม่เหล็กเหมือนกันมั้ง เอ่อ ไม่รู้ดิ ใช้ยังไง ขอเว้นไว้ก่อนแล้วนะครับ โอเค ไปต่อกันเลยที่ ไอ้พวกนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ไอ้พวกบล็อกเพลาหมุน อันนี้ก็แค่เปิดสวิตช์ อันนี้ก็แค่แบบให้มันหมุนอะ เข้าใจปะ แบบเนี้ย แบบเนี้ย เออไม่สิ เดี๋ยว ผมก็ลืมแล้วมันทำยังไงนะ อันนี้ อันนี้ อ่ะ แล้วก็จี้ตูดอย่างนี้ น่าจะใช่ อ้าว ไม่ใช่เหรอ สวิตช์ เปิด ใช้ยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้อ ปกติมันหมุนได้โดยที่ไม่ต้องมีใช้อะไรนี่ อย่าบอกนะว่า มาอัปเดตใหม่อีกแล้วเหรอ เอ้ย ทางนั้นต้องใช้ในนี้ครับ ต้องใช้ในการสร้างรถ แต่ก็ค่อยอธิบายไว้แล้วกัน แต่อย่างแรกเลยที่ผมจะอธิบายเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่นไอ้นี่กันดีกว่า มา มา มาเลย นี่นะครับ โอ้ย ตรงนี้ อ่ะ วันนี้จะมาสร้างรถพันล้อกัน ยังไงมาดูกัน อย่างแรกก็ต้อง เอ่อ ต้องใช้ อันไหนเนี่ย อันนี้ใช่ไหม โอเค แล้วเราก็ อึบ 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 ดีมาก ต่อไปก็ ชึบตรงนี้ อ่ะ รอเปลี่ยนทิศทางอยู่ข้างหน้า ก็แบบนี้นะครับ โอเค ดีมาก จากนั้นก็ตามด้วยล้อขับเคลื่อนที่ข้างหลังหนึ่งอัน ไม่ได้ระเบียบติดตั้งอยู่ข้างหน้าหนึ่งอันแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ล้อขับเคลื่อน ขับเคลื่อนตรงนี้ อ่ะ หนึ่งอันแบบนี้ โอเคครับ นี่ ผมว่าตอนต้นยาวกว่านี้แหละ เชื่อผม ถ้าเกิดว่าไม่ยาวกว่านี้มันจะไม่สนุกนะครับ ต้องยาวกว่านี้ โอเคมา ยาวประมาณสัก สุดไปเลย จากนั้นเนี่ย เราก็ใช้ล้อขับเคลื่อนไปยาวๆเลยครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไป ตรงนี้ไป ดูซิว่าล้อมันจะวางได้ได้จำกัดหรือเปล่า ถ้ามันวางได้ได้ไม่ไม่จำกัดก็ดี เออ <laughs> จำกัดจริงๆด้วย เออลองดูสิ เปลี่ยนทิศทางกับอันนี้ จะเป็นยังไง ไปดูกัน โอเค แล้วก็ก่อนไปนะต้องวางนี่ก่อน ที่คนขับกับอันนี้ วางไว้ตูด อันนี้วางไว้หัว แค่นี้น่าจะได้ ลองดูนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่ะ ไป เอื้อ <laughs> อะไรวะเนี่ย ได้ไหม <laughs> อาการหนักแล้ว โอ้โห โอ้ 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 หมุนได้ด้วย โอ้ โคตรสุดเลย โอ้ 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 อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ลืมบอกไปนะครับ คลิปนี้ผมแบบ มีเพลงต้นคลิปมานะครับ ยังไงก็ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย เอ่อ ผมเนี่ยตั้งใจทำเพลงต้นคลิปแบบสุดๆไปเลยนะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ว่ามันเจ๋งขนาดไหน เออจริงดิคุณผู้ชมก็เห็นตอนต้นคลิปไปแล้วนี่หว่า เราจะพูดทำไมนะ โอเคมาต่อเลย มาต่อกันที่ อะไรดี นี่ผมมาทำอะไรแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้อะ ถ้างั้นเอางี้ดีกว่า เรียกบอสแห่งความว่างเปล่ามาเล่นดีกว่า นี่อ่า แล้วคุณผู้ชมถามว่าเรียกได้เหรอ เรียกได้ครับ อย่างแรกอันนี้ใช้อันนี้นะครับ อันที่สองใช้แท่นกล้าหาญนะ แท่น <laughs> อะไรวะนะ เออ อย่างที่สองใช้แท่นนี้ครับ อย่างที่สามก็แท่นนี้นะ ปั๊บ อ้าว เฮ้ย พี่ตื่นขึ้นมาสิพี่ ไม่ยอมมาอะไรวะ หรือว่าต้องวางห่างอ่ะ อาจจะต้องวางห่างก็ได้นะ จะรู้ อ่ะนี่ไง มาแล้ว โอ้ ถามว่าผมเรียกมาได้ไง ผมก็ไม่รู้ตัวมันเองเหมือนกันนะว่าเรียกมาได้ไง ไปสู้มันเลย โอ้โห โจมตี โจมตี <laughs> ผมก็ใช้วิธีการสอยมันน่าจะเร็วกว่านะ อยู่ไหนมาวิธีการเนี่ย เออ เจอแล้ว เจอแล้ว ยิงมาเลย ยิงมาเลย เฮ้ย ชอบอะ ชอบ ชอบบอส สอยมัน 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 นี่ตรงนี้ นี่ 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 สอยมัน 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 รัว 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 โอ้ย ขี้เกียจ ขี้เกียจตี ขี้ ขี้ ขี้เกียจตีแล้ว มา ไปเลย มา แรงขึ้นหน่อย เออ ค่อยแรงขึ้นหน่อย อือ อุ้ย ผมก็ยังแรงไม่พอว่ะ เอาสุดๆไปเลยแล้วกันไป อันนี้ ตรงไหนนะ อันนี้ หนึ่งพันไปเลยป่ะ เออ อย่างนี้แหละ จะได้แบบรู้เรื่อง อืม เออ เรียบร้อย จะมีร่างสองให้เราไหมเอ่ย อุ้ย มีด้วยว่ะร่างสอง เฮ้ย มันมีว่ะ เอ้ย มีคุณผู้ชมแนะนำมานะว่าถ้าเกิดว่ากินไก่ย่างเนี่ย มันจะเพิ่มความเร็วนะครับ เดี๋ยวผมลองกินให้ดูในคลิปนี้เลยนะ เฮ้ยว่าแต่ไก่ย่างมันอยู่ไหน เออ ไก่ย่างอยู่ไหนอะ คุณผู้ชม ไก่ย่างมันอยู่ไหนอะ หาไม่เจออะ ไปสู้เลยดีกว่าไป ไม่ต้องไก่ยงไก่ย่างแล้ว มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้ดิ เออ ไม่มีในโหมดเนี้ย ต้องไปหาในโหมด โหมด โหมดปกติ อ่า บอสอยู่นู่นนะครับ เนี่ยผมเจอบอสแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย ใจเย็นพี่ ก่อน ก่อนที่จะไปนะ เดี๋ยวผมจะขออัปเกรด minigun ของผมนะ ให้มันแบบกลายเป็นแบบสุดยอดเลย อันนี้ ประมาณนี้นะ ไป มึงตายแน่ไอ้บอส แกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด <laughs> ยังไม่เห็นเห็นหน้าบอสเลยนะ บอสตายแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าขั้นสุดยอด ถ้าเราจะปลุกเสกออกมาเรื่อยๆได้หรือเปล่า ลองดูดิ แท่นบูชาอยู่ไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมยังหาเจออยู่เลย ทำไมตอนนี้หาไม่เจอแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย อันนี้ไงเจอละ อันนี้แท่นอะไร แท่นกล้าหาญแท่นชีวิต โอเคมา แท่นกล้าหาญ แท่นนี่ อ่ะ แล้วนี่ โอเค ถ้าเกิดว่าเรียกมาอีกได้ไหม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผิด ผิดอ่ะ อันนี้ ผมเรียกมาอีกได้ด้วย อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรียกมาอีกทีนึงอ่ะ อ่ะ ลองดูสิ อันนี้ ไอ้นี่ ไอ้ ไอ้นี่ โอ้ย อย่าพังบล็อกสิพี่ โอ้โห พี่เขาพังบล็อกอะ ต้องรีบวางละ ไม่ได้ โอ้ย พี่อย่าพังบล็อกสิ เออ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย แหลกเลย เอาใหม่นะ เมื่อกี้ดูไม่ชัด หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียกมาไม่ได้นะครับ สรุปแล้วก็คือเรียกมาไม่ได้นะ ต้องสู้ตัวตัวหนึ่งให้ตายก่อน ก็ประมาณนี้ แต่ก็นั่นแหละนะ ไอ้บอสเนี่ยไม่ขนามือผมหรอก อยู่ไหนแล้วเนี่ย ตายซะ ตายซะ เรียบร้อย ต่อไปตรงนู้นเหรอ เอ้ย เอาไอ้เจ้านี่ ไอ้เจ้านี่มันบั๊กไปแล้วอ่ะพี่ เฮ้ย ตายไหม เฮ้ย มึงไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย โอ้โห เอามาตะไปแล้วเหรอ แหมไอ้บอสนี่เป็นอมตะไปซะแล้ว งานนี้เดี๋ยวผมต้องมันต้องเจอปืนนี้เว้ย นี่ปืนไข่ แกต้องตายกลายเป็นไข่ไปกลายเป็นไข่ไหมเออกลายเป็นไข่ ไม่โดนถ้างั้นต้องเจอ ปืนจะจะไอฟิสิกส์ปิ้ว ร่วงไหมอ้าวไม่ร่วงด้วยไปชาร์จพลังอีก ไม่ได้แล้วต้องปืนเออ นี่เลยปืนจะยิงลูกเบ็ด แตกซะอืออ้าว <laughs> ไม่เป็นไรเลยอ่ะ ถ้างั้นมันต้องเจอท่าไม้ตาย เออน้ำมันอยู่ไหนอ่ะ อันนี้เลย ท่าไม่ตายอือ ค่ะอ่ะอ่ะแม่งพังบล็อก เจอท่าไม่ตายเออ เอื้อโอ้ย ท่าไม่ตายไม่เลยโดนเลย โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย